อ่าเช้านี้ก็ฟาร์มด้วงกวางชนมาได้ เก้าตัว ตัวเมียเจ็ดตัวตัวผู้สองตัวอย่างสวย ดูตัวผู้ก่อนเลย เจอเด้อ โคตรงามแต่ขาเล็กไปหน่อย ตัวนี้ต่อ ตัวนี้จะเขาใหญ่หน่อย นกที่ตื่นเช้า จะได้อาหาร เร็วกว่าเพื่อน นี่ตัวเมีย แต่ไม่มีใครมาเก็บแข่งหรอก ตัวเมีย สองตัว สามตัว สี่ตัว ตัวที่ห้า ตัวที่หก แล้วก็ตัวที่เจ็ด และนี่คือชอบหน้าคนเก็บ เก็บมาได้ทั้งหมดเก้าตัวจุบบุจุบบุ